สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP สำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราได้ทำการเรียนรู้พื้นฐานการรับส่งข้อมูลนะครับบนฝั่งของเว็บเซิร์ฟเวอร์ สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำการเรียนรู้พื้นฐานนะครับการรับส่งข้อมูลนะครับ โดยที่จะทำการ รับข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับในที่นี้เราจะทำงานกับไฟล์ทั้งหมด 2 ตัวนะครับไฟล์ตัวแรกก็จะเป็นหน้าเว็บเพจที่เราได้มีการสร้างขึ้นจาก คำสั่งของ HTML นะครับซึ่งนั่นก็คือพื้นฐานของการ register หรือว่าการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ โดยที่ register ครับเราจะเซฟเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล .html นั่นเอง ซึ่งภายในไฟล์ของ register.html ก็จะทำการบรรจุ source code ที่เป็นคำสั่งของ HTML นะครับ เมื่อผู้ใช้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปในฟอร์มจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทำการกดปุ่มในส่วนของการ register เพื่อที่ทำการ submit นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการสร้างไฟล์อีกหนึ่งตัวมาทำการประมวลผลนะครับ นั่นก็คือเราจะสร้างไฟล์ที่ใช้ในการประมวลผลบนตัวเซิร์ฟเวอร์ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า register_process.php นะครับ สามารถที่จะตั้งชื่อได้ตามความต้องการของเรานะครับ แต่ไฟล์ type ก็จะเป็นนามสกุล .php นั่นเองนะครับ ไฟล์ 2 ตัวทำงานร่วมกันโดย register.html นะครับ รับข้อมูลจากผู้ใช้ ผู้ใช้กรอกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกด submit นะครับ ก็จะส่งข้อมูลไปหา register_process.php นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้จากคำสั่งการทำงานของ tag form นะครับ แล้วก็ action ไฟล์ที่ชื่อว่า register_process.php นั่นเอง ในที่นี้ผมมีการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า AppServ นะครับ Directory ที่เป็น เหมือนกับบนเซิร์ฟเวอร์ก็คือ drive C นะครับ ผมติดตั้งลงไว้ที่ drive C Folder AppServ นะครับ Folder www นะครับ และไฟล์ที่เราจะใช้ในการส่งข้อมูลก็คือหน้าเว็บเพจที่ชื่อว่า register.html นะครับ ในการที่เราจะทดลองในเรื่องของการเรียนรู้การรับส่งข้อมูลบนฝั่งเว็บเซิร์ฟเวอร์ ย้อนกลับไปในเรื่องของหน้าเว็บเพจนะครับ ซึ่งเราสร้างจาก คำสั่งของ tag HTML นะครับ ในการที่เรามีการเรียกใช้งานนะครับแท็กคำสั่ง input ซึ่งมีการกำหนด type เป็นรูปแบบต่างๆสำหรับการรับข้อมูลนะครับ เราจะมี property ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า name สำหรับกล่องทุกกล่อง โดยที่ name นั้นนะครับ เราจำเป็นที่ต้องมีการ จำนะครับ เพื่อที่จะ เขียนโปรแกรมด้วย PHP นะครับ แล้วก็อ้างอิงถึงกล่องข้อความกล่องนั้นนั่นเองนะครับ เรามาทำการทบทวนนะครับ กล่องข้อความที่เราได้มีการสร้างขึ้นนะครับ กล่อง username นะครับ ก็จะมีชื่อว่า data user นั่นเองนะครับ กล่อง password ก็จะมีชื่อว่านะครับ data_password กล่อง name และ surname สำหรับการรับชื่อนะครับของผู้ใช้งานบนหน้าเว็บเพจก็จะชื่อว่า data_name กล่องที่รับอีเมลของผู้ใช้งานนะครับ ก็จะชื่อว่า data_email กล่องที่จะรับข้อมูลในเรื่องของที่อยู่ของผู้ใช้งานนะครับ ก็คือ data_address นะครับ language submit นะครับที่ผู้ใช้งานจะทำการเลือกชื่อว่า data_radio color นะครับสีที่เราจะให้ผู้ใช้งานทำการทดลองเลือกนะครับ เพื่อที่จะดูการทำงานของ checkbox ก็คือ data_check นั่นเอง และนะครับในส่วนของ drop down list นะครับ ก็จะเป็นการเลือกแพลตฟอร์มที่ผู้ใช้งานต้องการนะครับ ก็จะชื่อว่า data_platform นะครับ ในส่วนของชื่อของแท็กต่างๆ ที่อยู่บนฟอร์มบนหน้าเว็บเพจแล้วนะครับ เราก็จะใช้ PHP นะครับในการที่จะเขียนโปรแกรม เพื่อที่จะนำเอาข้อมูลในกล่องต่างๆนะครับ ไปประมวลผลยังฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ครับ เราจะสร้างไฟล์ที่ใช้ในการรับข้อมูลจากหน้าเว็บเพจมาประมวลผล นั่นก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า register_process.php นั่นเองนะครับ โดยในที่นี้นะครับโฟลเดอร์ appserv world wide web จะทำการสร้าง register_process.php นะครับ เพื่อที่ทำการชุดพัฒนาของ AppServ นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรแกรมนะครับ PHP Compiler นะครับ MySQL Language นะครับ PHP MyAdmin และ Apache Web Server นะครับ เมื่อทำการติดตั้งลงไปที่ Drive C นะครับ เราจะทำการทดลองในการที่จะรันไฟล์ต่างๆ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ AppServ แล้วก็ World Wide Web นะครับสร้างไฟล์ที่ใช้ในการรับข้อมูลในการประมวลผลนะครับ บนหน้า register.html นี้นะครับทำการเปิดโปรแกรม EditPlus นะครับ เลือกในส่วนของไฟล์ เลือก New นะครับ เลือก Other เพื่อที่จะทำงานกับภาษา PHP นั่นเองนะครับ เลือกไฟล์ type เป็น PHP เราก็จะได้หน้าต่างเปล่าๆขึ้นมานะครับ ในที่นี้ครับผมทำการคลิกไฟล์และเลือก Save As นะครับ ผมไปที่ My Computer Drive C นะครับ AppServ World Wide Web นะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อไฟล์ว่า register process นั่นเองนะครับทำการ save นะครับ และเลือก yes ในที่นี้ครับเราจะทำการทดลองเขียนนะครับ source code เพื่อที่จะทำการรับข้อมูลจากหน้าเว็บเพจนะครับ ครับที่ไดรฟ์ C นะครับโฟลเดอร์ AppServ World Wide Web นะครับผมทำการสร้างไฟล์ที่ใช้ในการรับข้อมูลบนหน้าเว็บเพจนะครับชื่อว่า register_process.php นะครับซึ่งก็เป็นคำสั่งในภาษา PHP นะครับโดย source code ประกอบไปด้วยบรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 28 นะครับบรรทัดที่ 1 ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแท็กคำสั่งที่บอกคอมไพเลอร์ของ PHP ให้ทราบว่านะครับเป็นการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP และบรรทัดที่ 28 ก็คือจุดสิ้นสุดของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP นะครับบรรทัดที่ 2 ถึงบรรทัดที่ 16 นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับและเป็นนะครับตัวอักษรสีเขียวก็คือเป็นการสร้างตัวแปรนั่นเองนะครับโดยผมได้ทำการสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับตัวแปรชื่อว่า user นะครับสำหรับรองรับนะครับกล่องข้อความที่ชื่อว่า data user นั่นเองนะครับซึ่งได้จากคำสั่ง post นะครับ string underscore post ผมสร้างในส่วนของตัวแปร password นะครับเพื่อใช้ในการรับข้อความจากกล่องที่ชื่อว่า data password นะครับทำการรับส่งข้อความด้วย string underscore post นะครับซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากหน้าเว็บเพจนั่นเองบรรทัดที่ 6 ครับผมสร้างตัวแปร name ขึ้นมานะครับโดยจะทำการรับข้อมูลจากกล่องที่ชื่อว่า data name นะครับและก็ทำการ post นะครับหรือว่ารับข้ามหน้าเว็บเพจเข้ามาเช่นเดียวกันบรรทัดที่ 8 ครับผมสร้างตัวแปรอีเมลนะครับเพื่อที่จะทำการรับข้อมูลจากกล่องที่ชื่อ data email นั่นเองนะครับบรรทัดที่ 10 ครับผมทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า address นะครับเพื่อที่จะรอรับนะครับในส่วนของกล่องข้อความที่ชื่อว่า data address นะครับซึ่งได้จากการ post ผมสร้างตัวแปรนะครับชื่อว่า radio ซึ่งก็จะรอรับนะครับในส่วนของกล่องที่เป็น data radio นั่นเองนะครับได้จากการโพสต์ข้ามหน้าเว็บเพจมา ผมสร้างตัวแปรที่ชื่อ check นะครับเพื่อที่จะรับข้อมูลจาก checkbox นะครับที่ชื่อว่า data check นั่นเอง และผมสร้างนะครับตัวแปรที่ชื่อว่า platform ขึ้นมา เพื่อที่จะทำการรับในส่วนของ drop down list นะครับซึ่งชื่อว่า data platform นะครับคำสั่ง string post นะครับจะทำงานสัมพันธ์กับนะครับในส่วนของเรามีแท็ก form นะครับในไฟล์ที่ชื่อว่า register.html นะครับซึ่ง method หรือว่าการส่งข้อมูลนั้นเป็นแบบ post เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่งในการรับข้อมูลจากหน้าเว็บเพจก็คือการ post มาจากหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับโดยที่นะครับเราสร้างตัวแปรขึ้นมารองรับ ฟอร์มนะครับที่เราได้สร้างขึ้นจาก HTML ทั้งหมดนะครับและใช้คำสั่ง post นะครับในการที่จะอ้างอิงถึงกล่องข้อความแต่ละกล่องที่ปรากฏอยู่บนหน้าเว็บเพจนั่นเอง นะครับทำการอ้างอิงถึงกล่องข้อความและโยนข้อความเหล่านั้นนะครับใส่ไว้ในตัวแปรที่เราได้สร้างขึ้นไว้รองรับนั่นเองนะครับ บรรทัดที่ 19 ถึงบรรทัดที่ 26 ครับก็จะเป็นการใช้คำสั่ง echo นะครับ echo ก็จะเป็นการ แสดงผลนะครับบนหน้าเว็บเพจนะครับโดยเราจะทำการตรวจสอบว่าข้อมูลที่เราได้รับจากหน้าเว็บเพจนะครับเมื่อทำการประมวลผลด้วย ไฟล์ที่ชื่อว่า register_process.php บนฝั่งของเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับจะรับข้อความอะไรมาบ้างนะครับ echo นะครับในส่วนของ user receive ก็จะเป็นข้อความที่แสดงออกบนหน้าเว็บเพจนะครับ ตามด้วยค่าของตัวแปร user ที่ได้มีการรับมาจากหน้าเว็บเพจนั่นเอง จากนั้นครับ echo ในส่วนของการรับ password เข้ามานะครับ โดยจะทำการแสดงข้อมูลในตัวแปรที่ชื่อว่า string password echo ในส่วนของ name receive นะครับเพื่อที่จะแสดงค่าของตัวแปรที่ชื่อว่า string name echo ในส่วนของ email receive นะครับเพื่อที่จะแสดงค่าของตัวแปรนะครับ string email นะครับ Echo address receive นะครับตามด้วย string address ก็จะทำการแสดงค่าที่ได้รับนะครับจากตัวแปร address ซึ่งได้จากการโพสต์มาจากกล่องข้อความที่ชื่อว่า data address echo แสดงผลออกหน้าเว็บเพจนะครับ echo radio receive นะครับแสดง ตัวแปรที่ชื่อว่า string radio นะครับซึ่ง string radio ก็จะทำการรับ นะครับ การเลือกที่เป็นแบบ radio type นะครับที่ชื่อว่า data radio บนหน้าเว็บเพจ บรรทัดที่ 25 ครับก็คือการ echo checkbox receive นะครับซึ่งก็จะแสดง ตัวแปรที่เป็น string check นะครับตัวแปร string check ก็คือตัวแปรที่ทำการรับ นะครับข้อความจากหน้าเว็บเพจก็คือ รับในส่วนของ checkbox หรือว่า data check นะครับ และบรรทัดสุดท้ายครับก็คือการแสดงผลนะครับในส่วนของ platform receive นะครับ echo ในส่วนของตัวแปร string platform นะครับ string platform ก็ได้จากการ นะครับรับในส่วนของ data platform นั่นเองนะครับ ทำการ save source file และทำการเปิดในส่วนของ หน้าเว็บเพจนะครับเราจะทำการอ้างอิงเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับเราก็พิมพ์ในส่วนของ localhost นะครับซึ่งได้จากการติดตั้งชุดพัฒนาของ AppServ นะครับหน้าเว็บเพจของเราชื่อว่า register.html นะครับเราก็พิมพ์ในส่วนของไฟล์ที่เราต้องการที่จะอ้างอิงบนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็คือ register.html ตอนนี้เราทำการทดลองป้อนข้อมูลนะครับและดูการประมวลผล ในการป้อนข้อมูลลงไปบนหน้าเว็บเพจนะครับ ก็คือมีข้อมูลในส่วนของ username นะครับ password นะครับ name และ surname นะครับ email address นะครับ language color แล้วก็ platform นะครับทำการคลิกในส่วนของ register นะครับ tag form ก็จะทำการโยนนะครับ ข้อมูลต่างๆ บนหน้าเว็บเพจไปยังไฟล์ที่เรากำหนดไว้ก็คือ register_process.php นั่นเองนะครับ โดยที่ register_process.php ครับมีการใช้คำสั่ง echo นะครับสำหรับการแสดงข้อความออกไปยังหน้าเว็บเพจนะครับ เรามีการสร้างตัวแปรไว้รองรับนะครับกล่องข้อความต่างๆ และในส่วนของคำสั่ง echo ก็จะทำการแสดงค่าที่อยู่ภายในตัวแปรออกมานั่นเองนะครับ user receive นะครับ password receive ที่ได้รับมาจากหน้าเว็บเพจ name receive นะครับ email address นะครับ address receive radio receive แล้วก็ checkbox นะครับ เราสังเกตเห็นได้ว่าการทำงานระหว่างไฟล์ register.html ซึ่งเป็นการกรอกข้อมูลบนหน้าเว็บเพจ tag form นะครับ ก็จะทำการใช้ property ในส่วนของการ action นะครับ มายังไฟล์ register.process.php นะครับ ซึ่งก็จะทำการประมวลผลข้อความที่รับจากหน้าเว็บเพจนั่นเอง ก่อนที่เราจะนำเอาข้อความเหล่านี้นะครับ ไปทำการสร้างการเชื่อมต่อในลักษณะของการเชื่อมต่อ database MySQL นะครับ และเราก็สามารถที่จะเก็บข้อความบนหน้าเว็บเพจไว้ในฐานข้อมูลได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานของการรับส่งข้อมูลบนหน้าเว็บเพจนะครับ โดยมีการทำงานร่วมกัน 2 ไฟล์ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า register.html และ register_process.php นะครับสำหรับการประมวลผลหน้าเว็บเพจนั่นเองครับ ขอบคุณครับ